แล้วเราจะหาที่ละหมาดไหม ผมก็
พี่ปูอยากลองละหมาดไหม
ครับ
เราละหมาดกลางหิมะกันไหมพี่
เป็นความสุขที่ประทับใจ
ผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่าถ้าเรามาที่นี่
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นมือไปบีบแตร
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นท่านผู้ชมดูหิมะ ได้ยินเสียงไหมท่านผู้ชม
ชนเผ่ายิปซีครับพอเวลาหิมะลงหนักๆเนี่ยเขาก็จะย้ายถิ่นฐานเหมือนชาวมองโก เออว่าแด่
นั่นคือยอดเขาที่สูงระดับ2เลยพี่
อันดับ2ของโลกและทั้งหมดเนี่ยที่เรามองเห็นนั่นคือเทือกเขาฮิมาลัย
เที่ยวไปฝันในสุดมันยังไม่หยุดเวลาชีวิตไปตอนใจยังฟีดโลเคชั่นสุดฮิต
สนับสนุนหนังสือเดินทางโดย
ก็ทอดได้เลยกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันสั่งซื้อได้ที่ Facebook บังอีโกเล็กสิงห์บุรีปาท่องโก๋กึ่งสำเร็จรูป
เที่ยวเปิดหูเปิดตาสมองจะยิ่งกว้าง
ไปเยือนชมพูทวีปที่มีเขาเจอหลากหลายและรอบด้านมีภูมิประเทศที่ช่างงดงามผลงานพระเจ้าสร้างไปเพิ่มความรู้เพิ่มเติมความคิดพักผ่อนหย่อนใจบ้างเมืองสวยฟ้าใสเปิดใจให้เราหมดข้ออ้าง
อยู่ทำไมเธอใจจะไปสาะหาความงดงามล้ำค่า
เที่ยวไปเลยสุดมันยังไม่หยุดเวลาชีวิต
โอ้สวยอ่ะเช้าเช้ามาเนี่ยบรรยากาศที่แคชเมียร์บ้านเรือเนี่ยโอ้โหคนกำลังพายเรือวิถีชีวิตมันแตกต่างจากที่ผมเคยเดินทางมาเมื่อก่อนเลยนะ
สวัสดีครับพี่ปู
ฮะสวัสดีตอนเช้าครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ตอนนี้2องศาพี่
ฮะ
2องศาเนี่ยข้างล่างเนี่ย
2องศา
พี่กินปลาไหมเอาปลาไหม
เอาตอนนี้น่าจะเป็นปลาเท้าหรือปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ผมมีปลาจากไทย
ปลาอะไรปลานิล
ปลาต้องโก
มายังไง
นี่ผมเตรียมให้พี่เลยนะฮะ
อุ้ยเอามายังไงดินเฮ้ยเขาทำอย่างนี้แล้วเหรอ
ปลาต้องโกบางอีเหมือนปลาต้องโกไหมกรอบนอกนุ่มใน
ผมว่าอร่อยกว่าที่ตลาด
นี่ผมไปทั่วโลกอ่ะผมพกไปได้เลยนะพี่
พกเลยเหรอ
เนี่ยถ้าแบบยุโรปมันมีเตาอบเตาอะไรเยอะแยะไงพี่
ไม่จำเป็นต้องไปเมืองนอกเข้าป่าไปเที่ยวไหนที่ตลาดไม่มีปลาต้องโก
นะฮะบางอีโกเล็กปลาต้องโกตัวเล็กกึ่งสำเร็จรูปกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันเป็นไงพี่
เดี๋ยวหาซื้อ
พอมาที่เนี่ยจะมีการ hard sell ขายของกันเลยนะพี่ปูเขาจะมาเคาะตั้งแต่ห้องนอนมาหัวรุ่งเลยนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเขามีขายอะไรบ้างนี่มีแหวนมีสร้อยคอซื้อฝากภรรยาซื้อฝากอะไรต่างๆได้นะฮะ เนี่ยผมอยากให้ดูนี่แคชเมียร์ไอเนี้ยราคา400รูปีเขาบอกว่าอันนี้นะฮะจาก400เขาลดให้ผมพิเศษ350เดี๋ยวลดต่อให้ได้สัก150ไหม เห็นไหมได้150ต้องซื้อแหละ
ต้องซื้อไหมล่ะ
แล้วทุกคนถ้าใครมาก็อย่าลืมต่อราคาจาก400เขาตั้ง500เงี้ยเราต่อเหลือ150ได้ทุกคน
แต่ถ้าเราสงสารเขา
เราก็ให้เต็มๆก็ได้ผมลองต่อให้ได้100นะพอแล้วพอแล้ว พี่ปูก็ไม่ห้ามผมเลยอะ
เขาจะ
ผมให้เขาแล้วกันนะพี่นะ200นะ
ใช่
เขาบอกว่าเป็นงาน handmade
เรือชิคาร่า
อันนี้เป็นเรือชิคาร่าที่พี่เขาบอกก็เป็นงานที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่าครั้งหนึ่งฉันเคยมาที่แคชเมียร์
ตอนนี้ครับมานั่งเรือชิคาร่าครับเพื่อที่จะไปสัมผัสความงามและวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ในแคชเมียร์ครับ
พี่ลองใจ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเมื่อคุณนั่งเรือชิคาร่าเนี่ยคุณก็จะได้สัมผัสการค้าขายครับดินก็จะไปต่อราคาอีกรอบหนึ่งครับ
ดูฮะ ขายอีกแล้วนี่ดูเขาจับเรือเรานี่แบบโอ้โหไม่เอาแล้วใน I don't want sorry
สรุป
เขาจะขายเราอีกแล้วพี่พอเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ของอินเดียเนี่ยจะเห็นว่าทุกอย่างมันทำอาชีพได้หมดเลยแบบที่เราพูดในตอนวันก่อนนะ
ใช่
ทั้งที่มาในเมืองหนาวแบบเนี้ยอยู่บนเรือยังมาขายอ่ะ
ใช่
มันแล้วถ้าเราเดินบนถนนไม่ต้องพูดถึง
มันเป็นสิ่งอะไรที่ทำให้เราประทับใจนะดินนะ
ใช่ใช่ครับ
ในการเดินทางของดินแต่ละครั้งเนี่ยปกติเนี่ยจะไปกับครอบครัวใช่ไหม
ปกติไปกับแฟนครับใช่แฟน
ไม่ได้เรียกครอบครัวเหรอ
ครอบครัว
การเดินทางของดีนถือว่าเป็นทำงานกัน
ดินไม่ได้มองว่ามันคือการทำงานดินรู้สึกว่างานเนี่ยดินมีความสุขมาก แบบเราอายุเท่านี้ด้วยแหละ
ฮะ
ผมจะรู้สึก happy มากเวลาคนคอมเมนต์ว่าเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกันจริงๆเลยการที่เราแบบไปนอนกลางทะเลทรายไปอยู่ในเมืองที่หนาวมากๆเราทำไปเพื่อให้คนดูเปิดโลกเราก็เปิดโลกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตฉันได้ทำแล้ว
ฮะ
พี่ปูครับเราไปไหนต่อครับพี่
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือชิคาร่าดีนข้ามทะเลสาบ lake เราก็จะต่อไปยังกุลมาร์ก
พี่กุลมะคืออะไรครับพี่
เนี่ยก็จะเป็นกระเช้าหรือว่า cable car ขึ้นไปบนยอดเขาที่จะเห็นยอดเขา K2 สูงอันดับ2ของโลก
The lake เนี่ยทะเลสาบที่นี่เนี่ย
ครับ
คือน้ำมาจากที่ไหนแล้วก็ความเป็นมามันยังไง
น้ำเนี่ยคือละลายมาจากเทือกเขาหิมาลัยครับเนี่ยน้ำแข็งที่ละลายแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแอ่งกระทะ
โอ้
ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,500 เมตรตรงเนี้ย
นี่คือน้ำหิมะเหรอพี่
น้ำหิมะละลายแล้วก็มาอยู่ทะเลสาบเลก
อ๋อแคชเมียร์เนี่ยผู้นำเนี่ยเขาเป็นมหาราชา มหาราชานี่ก็คือผู้นำที่เป็นฮินดูแต่ประชาชนเป็นอิสลามก็เลยมีปัญหาว่าเอ๊ะจะไปอยู่อินเดียหรือจะไปอยู่ปากีสถานก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงได้ยินเสียงอาซานดังมากเพราะว่าคนที่นี่นับถือศาสนาอิสลาม
เป็น 96% ว่า
เราเพิ่งลงมาจากเรือนะแต่ว่าผมสังเกต
ขึ้นจากเรือ
ขึ้นจากเรือใช่ใช่ใช่ขึ้นจากเรือแต่ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือเรือของเขาเนี่ยใบพายบ้านเราปกติเป็นไงพี่เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆตรงๆที่นี่เป็นรูปหัวใจครับ
ว่า อ่าฮะ ครับ ว้าว
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับท่านผู้ชม
สนับสนุนหนังสือเดินทางโดย
ก็ทอดได้เลย กรอบอร่อย ไม่อมน้ำมัน สั่งซื้อได้ที่ Facebook บังอีโกเล็ก สิงห์บุรีปาท่องโก๋กึ่งสำเร็จรูป
เนี่ยเรานั่งรถอยู่เนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นมือไปบีบแตร ไม่โกรธ <laughs> มาเดี๋ยว
ไม่โกรธ I try.
ถ้าคุณไม่บีบคุณผิดนะครับ บอกว่าฉันมาข้างหลังแล้วนะ
บีบคือมารยาท
มารยาทครับที่นี่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาไฟแดงไฟแดง
โอเค
เลส
बढ़िया बोले socks sir, socks बढ़िया वाले सर,
ดูทุกอย่างคือ อาชีพหมดเลยทุกคนนะ
बढ़िया वाले, बढ़िया वाले सर।
ตอนนี้ครับเราจะมาขึ้น cable car ที่กุรมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นท่านผู้ชมดูหิมะ ได้ยินเสียงไหมสุดยอด
มา ขึ้นกระเช้าเบิ้ง
เบิ่งเบิ่งไปที่สุดขอบป่าขึ้นกระเช้าแล้วพี่ครั้งแรกในชีวิต
เราจะขึ้นแล้วก็จะผ่านไปเห็นหมู่บ้านยิปซีมาเลย
กระชงกระเช้ามาแล้ว
ขึ้นเลย
โอ้
ขึ้นเลย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ขึ้นกระเช้าหิมะ ขึ้นกระ <laughs> ทุกคน ดู พี่ดูข้างล่างพี่ดูข้างล่าง โอ้ดูข้างล่างดูข้างล่าง
มันจะเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตของผู้คนที่เป็นชนเผ่ายิปซีครับเขาจะปลูกบ้านข้างล่างเดี๋ยวเราจะสังเกตนะพอเวลาหิมะลงหนักๆเนี่ยเขาก็จะย้ายถิ่นฐานเหมือนชาวมองโก
ชน อ๋อ
บ้านเขานี่จะสร้างด้วยดินครับแล้วก็จะมี ต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้เนี่ยทำเป็นหลังคาแล้วดินทั้งหมดเนี่ยก็คือหลังคาบ้านเขา สังเกตดูมันจะเป็นเหมือนเล้าแต่เขาอยู่ด้วยความอบอุ่นครับบ้านหลังเล็กๆ
พี่ปูครับผมอยากให้พี่ปูหันกล้องไปทางนู้นเลยอ่ะ คือมัน กับเบื้องหลังด้านหลังหิมะที่เป็นเทือกเขาอย่างเงี้ยสวยมาก
มาทีไรก็ประทับใจเนาะแล้วเราจะหาที่ละหมาดไหม
เราละหมาดกลางหิมะกันไหมพี่
ผมก็
พี่ปูอยากลองละหมาดปะอยากลองสุด
อยากครับเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคำว่าความสุขที่แท้จริง
คืออะไร
สิ่งนี้แหละที่ผมอยากรู้
เดี๋ยวเราไปละหมาดด้วยกันพี่
ใช่ครับไป
ผมเชื่อว่ามุสลิมหลายคนที่บ้านเราก็ไม่เคยเห็นว่าเราสามารถ เอาน้ำละหมาดกับหิมะได้ เดี๋ยววันนี้
หิมะที่ตกใหม่ๆใช่ไหม
หิมะที่ตกหิมะที่สะอาดฮะเราหาที่สะอาดแล้วก็เอาหิมะเนี่ยมาลูบหน้ามาลูบแขนในการเอาน้ำละหมาดพี่ปูครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเอาน้ำละหมาดนะฮะการเอาน้ำละหมาดกับหิมะครั้งแรกนะฮะ Allah أكبر. อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครั้งแรกในชีวิตผมนะที่ผมได้ก้มสุญูดเนาะ คือความสัมผัสแรกคือมันหัวใจมันเต้นแรง หัวใจมันบ่งบอกว่าเอ๊ะเราต้องไปสัมผัสอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนกับเราจะเดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยไป มันมีความรู้สึกอย่างนี้มันเหมือนเข้าใจไหมว่าเวลาเราตื่นเต้นเนี่ยหัวใจมันจะวูบลงไปอย่างเงี้ยมันจะเต้นแรงเหมือนตื่นเต้นอ่ะเหมือนเราได้เจอสิ่งใหม่ครั้งแรกของชีวิตเราอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่เห็นหรอกผู้สร้างเป็นใครแต่ผมเนี่ยก็ภาวนาว่าขอขอบคุณผู้สร้างที่ให้โอกาสมนุษย์อย่างเรา ได้พบเจอสิ่งดีๆขอขอบคุณที่สร้างสันติสุขให้กับมวลมนุษยชาติ
ความฝันผมเลยในการพาพ่อแม่ไปเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิตแม่รู้สึกไงบ้าง
จ้ะครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกดีใจดีใจมาก
รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากกอดได้ ดีใจมาก
ดีใจ
ดีใจมาก
<laughs> มีความสุขนะแม่นะเพราะว่าในความสุขครั้งหนึ่งที่แม่เคยกอดลูกชาย และวันนี้ลูกก็ได้มอบความสุขครั้งที่แม่เคยกอดเขา กลับคืนแล้ว เป็นความสุขที่ประทับใจซึ่งถ้าผมเนี่ยถอดแว่นตาเนี่ยก็จะเห็นน้ำตาผมด้วย ครั้งนี้เนี่ยผมประทับใจความฝันสำเร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ ดีใจมาก ใจ แม่ร้องมาแม่ไม่ต้องร้องดิหรอ ดีใจที่
ยะ
ได้พาพ่อกับแม่แล้วก็พ่อตามาเที่ยวด้วยผมเชื่อว่าภรรยาผมก็น่าจะดีใจ <laughs> อยากจะบอกกับย่อกับแม่แล้วก็พ่อตานะว่าเป็นความฝันเป้าหมายชีวิตที่เขียนไว้แล้วก็ อยากทำพันนะแต่ว่าไม่มีตังค์เมื่อก่อนผมไม่มีตังค์เลยพี่ แล้วก็เหมือนตอนที่ลูกผมคลอดอ่ะตังจะจ่ายค่าพยาบาลผมยังไม่มีเลยจ้องผมโดนแฮกด้วยตอนนั้นอ่ะ
มันเหมือนฝันที่ได้พาเพราะว่าไม่ได้หิมะพี่นึกออกไหม เออไม่
อย่าร้องไห้เดี๋ยวป้าร้องด้วย
ใช่ ดีใจ ดีใจจริงๆเหมือนผมเครียดหางานไม่ได้แล้วก็ ป้าเองก็มาพูดเพราะตอนนั้นผมแต่งงานแล้วแกบอกว่าดินอย่าเครียดเลย ป้าไม่อยากให้ดินเครียดอะไรเงี้ยเหมือนแกก็ไม่ได้กดดันเราอะเพราะว่าเราไม่มีตังค์ที่จะเลี้ยงลูกสาวเขาอะอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พาเขามาด้วยแล้วก็จริงๆอยากพามาด้วยแต่ว่าเขาก็ต้องเฝ้าลูกลูกยังเล็กอะไรเงี้ยยอดดีใจนะ
ดีใจ ดีใจมาก ไม่คิดว่าวันนี้ไม่คิดว่าจะมีวันนี้
ขอบคุณมาก
เขาเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
ใช่ฮะกอดทีนึง
FC ร้องด้วยเหรอ FC ร้องตามด้วย
แล้วกอดทีนึงกอดทีนึงกอดทีนึงอ๋อเหรอ
นี่แหละครับคือความสุขที่ผมบอกว่าจะพามาเจอความสุขที่ผมเนี่ยไม่มีโอกาสได้ทำแต่ผู้ชายคนหนึ่งเขาได้มีโอกาสได้ทำแล้วครับแล้วคุณล่ะครับจะมีโอกาสได้ทำไหมถ้าเขายังมีลมหายใจอยู่เขายังมีชีวิตอยู่ทำเถอะครับ
เดี๋ยวเราจะไปอีกหลายที่กล้องไป
ต้องไปแล้วมันหนาว
กล้องไปแล้ว กล้องไปแล้ว
ในที่สุดเราก็มาเห็นยอดเขาเคทูที่สูงอันดับ2ของโลก
นี่ได้มาเห็นกับตาแล้วฮะ
ขอขอบคุณครับจีนที่เป็นเพื่อนนำทางในเส้นทางที่พี่น้องมุสลิมทำ
ครับ
พบกันตอนหน้าครับกับหนังสือเดินทางไม่รู้ว่าดีนจะพาผมไปทำอะไรคงไม่ action อีกแล้วเพราะว่าพี่แก่แล้ว
เดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้าครับ
สนับสนุนหนังสือเดินทางโดย
ก็ทอดได้เลย กรอบอร่อย ไม่อมน้ำมัน สั่งซื้อได้ที่ Facebook บังอีโกเล็ก สิงห์บุรีปาท่องโก๋กึ่งสำเร็จรูป